สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ เอมี่ไปไหน สวัสดีค่ะโอ้โหไม่เจอกันนานเลยนะเราเนี่ยเดี๋ยว ทำไมไม่ชวนพี่เอมี่ไปด้วยอ่ะ
ไม่พี่เอมี่อ่ะ รถพี่ออนอ่ะเต็มไง
อ๋อนึกนึกว่าจะตอบผิด
เอาให้ตั้งแต่เนี่ย อะไรนะคะ ปาปริก้า
กินอะไรเหรอกินเฟรนช์ฟรายเหรอ แล้วซื้ออะไรไปกินกันสัก
ไม่หนูซื้อไปให้อัน
ซื้อให้กันนะ
พี่ ซื้อไปให้แม่
อ๋อ
แม่กินเป็นไฟ แต่แม่ไออยู่ เจ็บท้องเหรอพี่ออส
เจ็บท้องอะไรบอกจะเจ็บท้องเอาสื่อแล้วเขาก็เป็นห่วงไงอ่ะ
ไม่หนูเป็นโรคแบบแต่ก่อนอ่ะหนูที่หนูเคยบอกพี่ไงว่าหนูจะมาเจ็บท้องตลอดเวลาต้องไปฉีดยาจังซอง
เออ เออ แล้วไอ้ที่ชวนมาเดินกับเอมี่เนี่ยจะมาเลี้ยงอะไรเนี่ยอ่ะพูดมา
พี่เอไม่ต้องเลี้ยงหนูหรือเปล่าเพราะหนูเลี้ยงพี่ออสเยอะแล้ว
เออ เลี้ยงอะไรหนังฉันก็ช่วยเธอออกฉันอุตส่าห์ว่าจะไปดูหนังฟรีแกล้งเอาตังค์แกล้งไม่เอาตังค์มา
หนังหารสอง ทุเรียนน่ะหนูก็ไม่ได้กิน
โอ้ยพอเถอะพอเถอะ หมูกระทะก็ไม่ได้กิน หมูกระทะก็ไม่ได้กิน อะไรของเธอเนี่ย เอออย่างดีได้กินลาบเป็ด ได้กินลาบเป็ด
บอกเลยอยากกิน
<laughs>
พี่เอมี่บอกว่า
อะไร อะไร
บอกว่ามาค่ะ ล่าค่ะ
เอาแบงค์ไปไหนล่ะ แบงค์ไปไหน อ่ะแล้วเดี๋ยวลิขสิทธิ์ก็จะมาละ ไปหาซื้ออะไรกินกับไก่ย่างเร็ว เดินเดินดูก่อนเดินดูก่อนปะ อยากกินพิซซ่า อยากกินพิซซ่ากินลาบเป็ดแล้วเบื่อแล้วอ่ะ กินลาบลาบเป็ดเยอะไปหน่อย กินลาบเป็ดเยอะไปหน่อย นั่นโบจะออกซื้อ เฮ้ย ไปเดินดูก่อน วันนี้ของกินเยอะมากเลยนะครับทุกคน นู่น ป่าที่เดินหนีไม่ใช่หรอเดินหนีลิขสิทธิ์ <laughs> หลบลิขสิทธิ์ <laughs> เพลงมันคือเพลงอะไรมันเพลงดังใน TikTok เหรอ ชื่อเพลงอะไร ฮะ
แม่มค่ะหนูมาเดินอยู่เมื่อกี้หนูโทรผิดค่ะ
ของ มีการโทรผิดด้วย
แม่เอม
สวัสดีครับสวัสดีครับ โทร
มามี
เออ
ไม่ใช่ค่ะหนูน่ะแชทพี่เอมมี่มันจะผ่านเพลงมาค่ะหนูได้กดไปหนูกดโทร
ก็บอกว่าตั้งใจโทรไปก็จบแล้ว
ตั้งใจโทรไปหาแม่ค่ะ
เออ <laughs> เออ
โอ้วะ มีแม่พี่เอ็มบอกว่า
เออ
มีแต่เซอร์ไพรส์
อ่ามีอะไรเซอร์ไพรส์เหรอ
มามี
<laughs> เออ
หน้าหนูก็กลัวแม่ไม่ว่าง มามีทำอะไรคะ เห็นไหมแม่ไม่ค่อยว่างนะ แม่ไปกิน
อยากกินอยากกินชานมเหรอ
นอกบ้าน หมดแล้วค่ะ
แต่ให้แพงเลี้ยงดีกว่าให้แพงเลี้ยงชานมหน่อย ชานมพ่นไฟ จัดไป เอาเอ่อชานมพ่นไฟเอาบาชูก้านะฮะ
แม่
อ่า เอา เอาธรรมดาก็ได้ครับไข่มุกธรรมดาก็ได้ครับ เอาเอาชานมพ่นไฟ
แม่บอก ว้าวว้าวว้าว นี่อย่างเนาะ
เอานั้นเอาชาไทยแล้วกัน ชาไทย ใส่ใส่ใส่
แม่อยู่บอกค่ะ
ซื้ออะไรจ้า
โอ้ยแม่
อะไร
ขอบคุณค่ะแม่ บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ
ออกกันเดือนสิบบาท มี
เก็บของ
บอกว่าจะออกซื้อ
เมื่อคืนอย่าไปหาลองนะเพื่อนจะเลิกใจมา
หนูเห็นอยู่ในคลิปน่ะ
ฮัลโหลแกะแกะเมื่อคืนเลยนะ
น้องเลยปะค่ะ
ลองได้อยุติว่าจำเนื้อมาได้
เดี๋ยวมันหลาย
เขาว่าว่าได้หมองใดว่าตีว่าได้หมองล่ำนั่นแหละ
มันหายใจไม่ทันเหรอหรือว่าไง
ไม่มันมันคำมันไอเนี่ยคำมันเก่าอ่ะเข้าใจไหมแล้วลิ้นมันพันกันอ่ะ
อ๋อ อ๋อ น่ารัก น่ารักอ่ะ กินเปล่า กินไหม อ๋อลืมไปเขาไม่ชอบกินหวาน
มีใช้กินของหวานแล้วใช่ไหม
เออทำว่าได้กินของหวานคือจังสิเป็น
นี่ ถามเอมี่ดูพวกพี่ผ่านร้อยเอ็ดกันว่าจะขึ้นหอหมู่ตั้งหลายรอบไม่ได้ขึ้นสักทีเลย แต่ขึ้นไปมันโคตรสวยอ่ะ
แม่เรียกว่ามาน้ำเนาะ
เพราะอะไรเพราะไอ้เต๋า
ไปต่อทำไม
เต๋ามันกลัว
โอ้ยประมาณนี้โอ้ยคุณไม่อยากจะพูด
เอ้ยย่านย่าน
เออ
ใส่อหย่าง
เอาขยะ ขยะวางไว้นี่ ชึบ ชึบ หาแพงดึงให้หน่อย ดึง ขอบคุณครับอ่ะ นี่นะฮะ ไปกินปะให้ชิมนิดนึง ให้ชิมนิดนึง เอาไหม
น้ำอะไรคะ
ชาไทย อร่อยปะอร่อย อร่อยเลยจ้า สวัสดีครับ
สวัสดี
จ้า สวัสดีน้องฮักแพงนะคะ
สวัสดีค่ะพี่
กูโทรศัพท์ขึ้นจังหน่อยก่อนไม่ไทยเดี๋ยวแล้ว สวัสดีนะคะสวัสดีช่องพี่ดีเลิศนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีพี่น้องทุกทุกคนค่ะพี่น้องค่ะ เดินมาเจอน้องฮักแพง
เมื่อกี้ไม่สวย
เมื่อกี้หนูไม่เห็นกล้องไง
<laughs>
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก เออ ไม่มีอะไร
อันนี้ช่องพี่ดีเลิศประเสริฐศรีเพิร์ดออฟฟิเชียลออฟฟิเชียล
ดีเลิศประเสริฐศรีลามเพื่อน Official เออ
ช่องโอ้ยช่องซ้ำช่องรักน้องฮักแพงเนาะเน่น เน่นเฟนนี่ก่อนเน่นเน่นบ้านฮักก็มีแต่ช่องที่ดีมีช่องฮักเออก็ช่องมวลไม่ได้ช่อง
เอาแม่รู้บอกว่าหนูกลับบ้านน่ะ
ดีเลิศประจัน
เพิ่นบ่ถามหาหนูเลยค่ะเพิ่นถามว่าดีเลิศมาไหมพะนะแม่อยากเจอดีเลิศพะนะค่ะ
เออ เออเออ
ซ้ำช่องหลักเนาะนี่อวยอวยจะช่องเดียวพี่น้อง
ฝากช่องพี่เขาเลย บอกพ่อพ่อแม่
ฝากช่องพี่
จอนนี
ฝากช่อง่พี่จอนนี่ลำเพลิน
โอ้ย
Official ด้วยนะ
ถ่ายด้วยกันตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาวัดกูกกาแค่เราไม่ได้ถ่ายกันทุกวัน
อืม
แมนค่ะ
เฉยๆพี่น้อง
ใช่ ได้จังหวะแค่เจอกันถึงจะถ่ายด้วยกัน
แมนค่ะจังหวะอันนี้กับเฮียนั่งค่ายแต่มือแรกน้ำกันพี่น้องวัดกูกกาก่วัดกูกกากนับนับช่อง
ใช ใช่
เกือบแม่ตินซื้อ
ได้เลยนะวันนั้นน่ะ
ใช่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 จนถึงวันนี้ก็นับช่อง
พี่น้อง ใช่
พี่เปาได้อะไรคะ
อืม
ของกินเยอะมากค่ะพี่น้องค่ะวันนี้
มากับลูกชาย
ไปะ
ของกินเยอะมาก
พี่ออสลองดูตำส้มตำ
เออ
ให้ไปกินหนูบอกหนูมีไก่ย่างของเขา บอกเคยอยากไปกินกับหนู
เลี้ยงพี่หน่อยเร็ว
ไม่ใช่หนูหนูอันนี้ หนูกำลังเครียดให้พี่เอมี่อยู่
เครียดเรื่อง
บอกว่าพี่มากินส้มตำติ๊กหนูไหมมีไก่ย่างด้วย
อืมนี่ว่าไง
ไม่เป็นไรพะนะ
เหรอ
เนี่ยเหรอบ่เคยมากินกับหนูเลยอุ้ยกินได้ไหม
อืม
โอเคเดี๋ยวเขาโทรเดี๋ยวเขาถึงแล้วเขาโทรไปด้วย แป๊บนึงนะคะ โอนได้ปะจ้ะได้ค่ะสแกนตรงนี้ได้เลย
อ่ะคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ หาของกินก่อน หาแนวกินก่อน